หลังจากที่ศูนย์ประชาการเหตุการณ์อุทกภัยจังหวัดนครพนมได้ประกาศให้จังหวัดนครพนมเป็นเขตประสบภัยพิบัติจำนวน12อําำเภอมีน้ําเข้าท่วมพื้นที่ทางการเกษตรและพื้นที่เศรษฐกิจของจังหวัดนครพนมเป็นวงกว้างล่าสุดนายศาสาราพรมรักผู้อำนวยการโครงการชประทานนครพนมพร้อมด้วยนายกิติพงษ์แสงสว่างหัวหน้าฝ่ายจัดสรรน้ําและปรับปรุงระบบชประทานพร้อมด้วยทีมงานลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ําที่ประตูระบายน้ําห้วยบางกอตาบลท่าคออําเภอเมืองจังหวัดนครพนม ซึ่งประตูระบายน้ํานี้มีความสําคัญเนื่องจากเป็นประตูระบายน้ําที่ป้องกันน้ําเข้าท่วมพื้นที่เศรษฐกิจของจังหวัดนครพนมได้โดยอยู่ห่างแม่น้าโขงเพียง2กิโลเมตรหากเกิดภาวะวิกฤตในกรณีแม่น้าโขงหนุนสูงเข้าท่วมพื้นที่ทางการเกษตรและบ้านเรือ,รอนราษฎรก็จะทําการปิดประตูระบายน้ําแล้วสูบน้ําออกล่าสุดชลประทานาคนครพนมได้นําเครื่องสูบน้ําระบบไฮโดรฟลหรือเครื่องสูบน้าแรงดันสูงมาติดตั้งจานวน2เครื่อง ขนาดท่อ3านิ้วสามารถสูบน้ำได้วันละ3 0 0แสนลูกบาทเมตรจังหวัดนครพนมโดยโครงการเชิประทานนครก็เลยขอรับการสนับสนุสนจากกรมชมประทานนำเครื่องสูบน้ำระบบไฮโดรโฟนครับสองเครื่องมาติดตั้งที่ประตูลบายน้ำเพื่อบังกอขนาด30นิ้วอัตราการสูบสองลูกบาทเมตรต่อวิธีวันหนึ่งสูบน้ำได้แสนห้าหมื่นลูกบาทเมตร นะครับสองเครื่องก็สูบน้ําได้3 0 0 0 0นลูกบาทเมตรจะสามารถลดระดับน้ําในลําห้วยบางกอเนี่ยประมาณ30เซนต่อวันนะครับซึ่งจะสามารถป้องกันไม่ให้น้ํอ,อล้นตลิ่งท่วมพื้นที่การเกษตรและบ้านเรือ,อนรัศดรจนเกิดความเสียหายซึ่งเป็นการสร้างความมั่นใจให้พี่น้องประชาชนของจังหวัดนครพนมนะครับผมส่วนสถานการณ์ใน้ำในจังหวัดนครพนมมีอ่างเก็บน้ำทั้งขนาดกลางและขนาดเล็กทั้งหมดจำนวน20แห่ง ขณะนี้มีการเก็บกักน้ําอยู่ที่ร้อยละ83บของความจุอ่างได้มีการบริหารจัดการน้ํทาทั้งน้ําท่วมและเก็บกักน้ําไว้ใช้ในฤดูแล้งควบคู่กันไปคาดว่าในช่วงหน้าแล้งปีหน้าจะมีปริมาณน้ําเพียงพอต่อการอุปโภคบริโภคและน้ําทําการเกษตรอย่างเพียงพอขอให้ประชาชนมีความมั่นใจในการบริหารจัดการของกรมชลประทานอย่างไรก็ตามในพื้นที่จังหวัดนครพนมมีพื้นที่เสี่ยงต่อการเกิดอุทกภัยอยู่จํานวนสามาเภอ ได้แก่อำเภอศรสีสงครามอำเภอนาทมและอำเภอาธาตพนม <_ d> um> เนื่องจากเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำและเป็นพื้นที่น้ำท่วมซ้ำซากขอให้ประชาชนติดตามพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิดในช่วงนี้ไว้ด้วยที่สำคัญในปี2567ถึง2568มีแผนที่จะก่อสร้างประตูระบายน้ำและฝายน้ำล้นเพิ่มเติม,ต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 มที่บริเวณอศรสีสงคราม <_ d> um> เนื่องจากยังไม่มีประตูระบายน้ำอีกอย่างหนึ่งที่จังหวัดนครพนมยังไม่มีประตูระบายน้ำนะครับ ั้นแม่น้ําสงครามซึ่งเป็นแม่น้ําสําคัญนะครับซึ่งจะสามารถช่วยป้องกันน้ําท่วมในเขตอํเาเภอสีสงครามอําเภอนาทมเนื่องจากว่าเป็นพื้นที่รุ่มต่ํานะครับกรณีนี้ทางชมาทานธครมนมก็อยากให้รัฐบาลสนับสนุนให้ก่อสร้างประตูระบายน้ําโครงการนี้เพื่อสําหรับบริหารจัดการน้ําซึ่งจะช่วยป้องกันน้าโขงหนุนสูง หากโครงการนี้ดําเนินการแล้วเสร็จสามารถช่วยเหลือประชาชนในการทําการเกษตรได้จํานวน20,000ไร่ได้รับผลประโยชน์กว่า5,000ครัวเรือนมีปริมาณการเก็บกักอยู่ที่3-4ล้านลูกบาทเมตรและเป็นการบริหารจัดการน้ําได้อย่างยั่งยืนต่อไปหากประชาชนเดือดร้อนสามารถติดต่อสายด่วนได้ที่1460ตลอด24ชั่วโมงวิเรศภูมิผักแว่นถ่ายภาพอรุณเชิญทองทีมข่าว N b t t บอีสานร,รายงาน